โอ้ เอฟ ซี เพิ่นขึ้นหลายเทละเฮออาจารย์ท่านคณะกรรมการหนักใจขนาดนี้นี่เจ้าสิเชียร์ผู้ใดแหมเชียร์แล้ว <laughs> เอ๊ะว่าติ
เดี๋ยวนี้นายกก็มีในใจ
เฮ้อ
ผู้ใหญ่บ้านก็มีในใจ คุณแม่เก้าสิบเจ็ดปีก็มีในใจ
เฮ็ดจังใดล่ะคะท่าน
ผู้เว้าก็มีในใจสิเฮ็ดจังไดหนอเหรอ
เฮ็ดจังใด คัน
บุญแล้วบุญแล้วพระครูไพโรจน์นี่เฮ็ดจังไดเฮาอาจารย์
ตัดสินบ่ได้ดังใจ เอฟ ซี นี่กรรมการอยู่ยากเด้ค่ะ
ครับ
<laughs> สิได้แล่นมานี่ ก็จังจังใดก็แล้วแต่เนาะค่ะก็ต้องถือเป็น
ขณะนี้นะครับเดินทางมาจากวัดธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ขอกำลังใจให้ลูกหลานอีกครั้งครับด้วยความสง่างามนะครับ
สวย การเคลื่อนโยกย้ายการขับเคลื่อนนะคะการเคลื่อนไหวในการขึ้นบนเวทีพร้อมเพรียงนะคะเบิงบาดนางบาดค้านเข่าพี่น้องเอ้ยใครแม่นเว้าพญาใดกับสิบรรยายยังใดเลยผู้ขาเป็นคนรุ่นใหม่ผู้ขาว่าได้เป็นคนรุ่นเก่าคือท่านอาจารย์บรรลุท่านผู้จัดการลานบรรลุสังฆพันธ์ <laughs> เพิ่นเก่งพญาอันคือได้เป็นบางคำพี่น้องสมองก็จังว่าไปทางใดระบุตนนี่ นะคะก็อยู่กับเจ้าของละสมองก็ได้แต่ว่ามันลืมไปตามวัยเนาะ แต่สะออนแต่ผู้อยู่นี่แหละผู้มีวันนี่แหละสะออนเล่าคัก ดูนะคะอันนี้คือหน่อต้นกล้าต้นเล็กๆอีกต้นที่สองนะคะของของที่เข้ามาประกวดในวันนี้ที่เป็นสุภาพบุรุษนะคะ น้องมาจากขอนแก่น พี่กายนี่ก็มาบ่นี่ พี่กายนี่
บุคคลบุคคลสำคัญที่ยังอยู่กับพวกเรานะครับ
สวยมาก
เจ๊หนิงธนพรพิมพ์ชัยศรีผู้ให้อาหารในวันนี้ยังอยู่กับพวกเราครับ ท่านสนับสนุนรางวัลน้ำใจให้กับคณะสารพันเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาทครับปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับ
สดสวดค่ะ จักน้อยเพิ่นกับมีอย่างเนี้ยมาแจกให้อยู่ดิเนาะค่ะท่าน
ครับผม
<laughs> ผู้ใดอยู่นะเพิ่นตลอดงานเนาะเอาทาเป็นการให้กำลังใจกันแล้วกันเนาะค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่านก็มีตะพูงามๆมีตะพูที่จริงเนี่ย ตะเกาคุณแม่กฤษณาเพิ่นมานี่เพิ่นสิมีครับกล่อมเสียงอยู่เด้แต่ว่าปีนี้เพิ่นมา ให้กำลังใจ <laughs> เพิ่นว่าเรา <laughs> เพิ่น เอ่อ <laughs> เห็นเพิ่นทุกเทียกับเพิ่นบ่แก่จักเทื่อค่ะ อ่าน้องน้องน้อยก็พร้อมนะคะ ปรบมือให้กำลังใจน้องๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นมัสการหลวงปู่ครูบาพระอาจารย์ทุกรูป เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ตลอดทั้งสารพันยะทุกคณะ พวกกระผม คณะสารพันหนุ่มน้อยหลานหลวงพ่อพลับ วัดธาตุพาล่ามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นำบทกลอนมาขับร้องสรพันในมือนี้สองบทกลอน บทกลอนที่หนึ่ง กลอนเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบ และบทกลอนที่สองกลอนนุ่มน้อยหลานหลวงพ่อพลับล่าแฟน ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ น้อมถวาย อาศีรวา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว ไพรฟ้าไทยทั่วน้อมขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองพระบาทสมเด็จพระสุกเกษมเปรมปรี โพธิสมภารแผ่ชาโลมฤดี ไทยทุกทินที่มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ ข้าเลิงทวารรายรา เล่าถวยราษฎรสยาม ชมราชาภิเษกดิเรกงาม ดูดหยาดน้ำโปรยโชคเติมชัย สุขสารพระบารมี ราชวงศ์จักรีมีรากเหง้ายาวนาน ขาติยราชทุกรัชกาล สืบปณิธานทศพิธราชธรรม พระมิ่งขวัญแก้วกษัตริย์ไทย เบ้าล้อมดวงใจ ไทยเฮาทั่วลา พาโศกนิกรน้อมเกล้าเผ่าไทย ทราบซึ้งในพระกรุณาธิคุณ แผ่ปกเกล้าคุ้มเกตเกื้อกูล เย็นเสียระใบบุญแผ่ไออุ่นเสียระสี ทรงพระเจริญเถิดพระพุทธเจ้าข้า พร้อมพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินี ทรงพระเกษมสารานฤดี ราชวงศ์จักรีพร้อมพระบรมวงศานุวงศ์ มาดแม่นองค์ทรงพระประสงค์ สมเจตจำนงตรงจินตนาการ น้อมทรงพรให้สุขีมาน สะมือมันสาลานอเครือกาว เป็นร่มโพไซ ไทยสนห่มเกล้า ให้ไทยทุกเผ่าได้เงาเยินเสินสี โอ้นอวันยาเอ๋ย ให้รอยปีเลยเด้อพระชนชีวี เกินหมื่นที่ว่าแสนราตรี สู่ขวัญดีที่ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย เด้อขวัญเอ๋ยมาเด้อขวัญเอ๋ย มาคุมขวัญชาติถวยราชคุ้มทาย ที่ข้าอยู่โกโหตุ ถ้าองค์ราชาพร้อมพระราชินี น้อมจิตมัน เหมือนเหมือนปี สุขเกษมเปรมปรีถ้วยผู้ข้าน้อมทรงพร
ขอกำลังใจครับ
พ
สวดๆให้ลูกหลานอีกแน่
รเทพจากแดนสวง พรทิพย์ทั้งปวงจากโลกอุดร พรสวรรค์จากที่คำพร รวมเป็นพรชัยถวายไทยพระบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สา ดูดีมหาราชา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ปวงข้าพระพุทธเจ้าสรภัญญะคณะ หนุ่มน้อยหลานหลวงพ่อพลับ แฟนแฟนสรพาน วัดบ้านเหล่างิ้วนั้นท่านจังแม่นดี พระครูไพโรจน์ญาณโสพลเฮานี้ ปฏิบัติดีขอไว้กราบกราน ส่งเสริมของดีแต่เก่า เยาวชนเฮาอนุรักษ์ให้ดี แข่งสรพันกระชับมิตรไมตรี ประจำทุกปีมีลานหลวงพ่อพระลา นำเสียงร้องเสียงลำขับขานมาฝากทุกท่านประจำทุกปี ฟังเสียงลานหลวงพ่อพระลับ มวลบ่นอขอเสียงปรบมือเป็นรางวัล หนึ่งแรงเชียร์เติมหนึ่งแรงฝัน หนึ่งแฟนนานขอบพระคุณที่เอ็นดู สรพันลานหลวงพ่อพระลา สิขอลากลับบ้านเกิดเมืองนอน กราบเท้าเพียเมืองแพนขอพร วอนพระนครศรีบริรา จงมาปกปักรักษาลูกหลาน ภัยยาพานมารอย่ามีมาตอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้าน น้อมสักการหลวงพ่อทองคำ เป็นจังบุญหนุนนำ ซอยอยู่สู่คำสมคำปรารถนา อ่อนสอนบารมี ปูชนียสถานวัดวา พระครูหาริต ผู้นำพา พัฒนาเป็นตาอ่อนสอน ส่งเสียงวอนวอนอ่อนกรรมการ ทางประธานจัดงานวันนี้ ดีใจได้มาพบพ่อ สำบายดีบ่อีพ่ออีแม่
ขอเสียงปรบมือนะครับโอ้ยอ่อนซ่อนเนาะ
หลานหลวงพ่อพาลับมาแว ฝากเสียงไว้แน่ตอนเป็นลูกเป็นหลาน อยากอยู่น้ำนานนาน หน้าที่การงานที่จำเป็น ยุ่งยากจังตาเห็น ลาด้วยจำเป็นขอลาพี่น้อง เสียงสายลมพัดตอง จบคำร้องลาลาเดือผู้สาว จากไกลแล้วหัวใจเหงา ฝากถามข่าวให้โทรหาแน่เด้อ
จ้า
เฟซบุ๊กไลน์ไอจี หลานหลวงพ่อพลับคนนี้รอรับแอสเสมอ ลงหานแล้วจังขอเบอร์ เมมไว้แน่เด้อแฟนแฟนสรพา
ศูนย์หกสามหกสามห้าหนึ่งหกหก
หายโชคดีสุขเกษมเปรมปร
ไม่อยากบอก เอฟ ซี รุ่นีนี้
ขอจบกลอนเพียงนี
คนก่อนใส่ได้พระกสารพันนี่
้ สวัสดี แฟน แฟน
นั่นบ่บ่ได้เข้าข้างไผนี่เพราะว่าเห็นเล่าห่าว โอ้ เพื่อนบอกเบอร์โทรศัพท์จดท่านมาแล้ววังหัน <laughs> โอ้ยสะออนสะออนเสียง วังหันว่าสิเว้าหยังบุละลืมเลยนี่เห็น เอฟ ซี เพิ่นกรีดตกใจ อ๋อคิดออกแล้วค่ะ เสียง เอฟ ซี บ่ได้ให้น้องๆคณะสรพันธ์เสียงเปลี่ยนเลยบ่ตกใจแม้แต่นิดเดียวว่าเสียง เอฟ ซี สิเป็นรุ่นใด <laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มน้อยหลานหลวงพ่อพระลับจังหวัดขอนแก่นค่ะ คณะต่อไปเด้อ